เกือบได้ฮาอีกเมื่อกี้นี่ ไม่มีแกแซงแล้วล่ะครับพรุ่งนี้ <laughs> อย่าว่าพรุ่งนี้เลย เดือนนี้มันไม่มีใครแซงแล้วล่ะพี่ เลดบ้านมันทำไมเราคนดี
ไปพี่ไปจับแจ็คฟาร์มกันเถอะ
อย่าทำมันเลยครับฟาร์มดีกว่าครับ
ไปพี่
ไอ้บ้านเวรนี่แหละขี่ฮอผ่านที่แม่งยิงทุกทีเลยเป็นโรคอะไรไม่รู้ เดี๋ยวพี่ลงไปตอกบ้านมาก่อน น้องเดี๋ยวข้างบนมาพี่จะลงไปใส่
มันมีคนแถวหน้าบ้านนะพี่
พี่จะลงไป พี่จะลงไปใส่น้ำเลย มีคนด้วยเหรอข้างนอก
มีมีพี่แม่งยิงไม่พักเลย
พี่ เดี๋ยวพี่จัดการเอ้ยลืมเชิญพี่แม็กพี่แม็ก
ฮะ
เดี๋ยวผมเตะคนก่อน
พี่ดูมันดิพี่นนท์
เตะใครเดี๋ยว
ให้มันยิงไม่ได้ผมยิงไม่โดนหรอก
แฮ่
มันอยู่ขวาพี่เจมส์ประมาณนั้น
พี่แม็กเชิญแค่แล้วเชิญแค่แล้วเมื่อกี้มัวแต่แจกเสื้อ sorry sorry
หนา
มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่แหละ
ตรงนี้แหละอ๋อตรงนี้ใช่ไหมพี่เอ้านึกว่าอยู่ตรงไหน
ไม่เห็นขึ้นเลยแค่นะ
กดแท็บพี่กดแท็บมารับพี่ไม่ได้เล่นนานไงพี่หลอนแน่เนี่ย
พี่ไม่เอาอะไรแล้วนี่
พี่ไม่เอาอะไรแล้วเอาแต่สีอย่างเดียว
เนี่ยก็กดแท็บแล้วมันไม่มี
เออ เจมส์ไม่เชิญพี่เตะอย่างเดียวไม่ดิ
เชิญพี่ติดแล้วเนี่ยมันเขียนแล้วเนี่ย Invited D Max has join a clan พี่ลอง slash clan วักจอยวักดี
ตายหาไปแล้ว
ดับเบิลยู ดิ พี่ลองกดแท็บนี้ขึ้นล่างซ้ายอ่ะขึ้นดีเจอบิวแล้วเจอบิวแล้ว แม่งยิงอยู่นั่นแหละบ้านเวนเนี่ย เอ็งเปิดผนังนี้ออกเลยน้อง
ฝั่งไหนพี่
เก็บศพมันตีเนี่ยมันจะได้ไม่มีปืนมาเล่น
หมดแล้ว
มีคนขี่ฮอมายิงมัน เจอแซมสายยิงแล้วเป็นไงพี่สั่งแซมสายบ้านนี้ยิงเลยพี่โหดปะ
โคตรโหดเลยพี่
เออ
แล้วพี่นนท์ตัดตัดฝักตัดปั๊มขวาด้วย แม่ พี่เจมส์มันมีป้อมปืนไม่ใช่เหรอ
พี่อยากรู้ว่าบ้านนี้คือบ้านใครพี่เจเจ้าของบ้านนอนอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ร่ำจักทีก่อน
เจมส์หลบนะ ผมบอกพี่แล้ว
อยากจะพบเธอ คนเดียว
บอกแล้วให้พี่โหล โอ้ พี่ก็ไม่เชื่อผม
เดี๋ยวผมไปเอาท็อปดาวเอาดาวจากพี่เจมาได้เดี๋ยวผมโอนให้ น่าน่าจะเอาชื่อผมออกผมจะเอาเสื้อให้หมอจะชูเกิน เดือนนี้เจมรวยโอ้พี่ใช้ชีวิตลำบากเหลือเกินน้ำมันก็แพงน้ำมันแพงที่บาทเลยเออน้ำมันหมดเที่ยอะไรๆบาทเลยเนี่ย คนเดียวพี่มาแล้ว ลูกบ้องผมจะเอาคืนเหลือกล่องนึงเต็มๆมาลูกบ้องฮะเหลือเหลือเหลือกินเหลือใช่
พี่เจมส์รีบๆเก็บผมว่าถ้าผมเปิดประตูมันน่าจะมี
ว่าไงน้องละ เฮ้ยรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ยังไงผมว่าละ
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ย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 
เฮ้ยตู้เจนได้แล้วพี่ปิดไฟกันปิดไฟปิดไฟ
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านชื่ออะไร พี่เจออุ้ยดูในของในของตัวดิมันชื่อเวสวาสวีวาสในของตัวมันก็มี
ปิดไฟ โอ
โอ้ได้เล่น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 ้
้ โอ
สวัสดีครับคุณเอทียินดีต้อนรับครับผมผมอัปเดตยอด top ดาวเลยนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับคุณพงศักดิ์อีก หนึ่งพัน ดาวแล้วก็สองร้อยดาวเยอะจริงเดือนนี้กดมาเยอะมากกดรวมๆเดือนนี้แล้วห้าหมื่นดาววู้ สุดยอด อีกาหมอกนาด
สองกระบอก
ไหนลูกบอลมาอีกวะ
มีแต่ลูกไฮกับลูกไฟอะพี่ จนเกิน
จนเกินเนี่ยเดี๋ยวเอาประตูนี้ลองลองยิงดูช็อปประตูนี้ เทมไซส์บ้ามันเนี่ยเอาทิ้งเดือดกิกะที่ผายเลยไม่โคตรทำพิษอ่ะ
เปิดกระดาษแม่งเลยพี่เจมส์
เอากระดาษทิ้งลูกหนึ่งลูกหนึ่งยิง เออสำนันละน้ำตาตกลงจบจากโบกมันจังสิพอเฮ้ยลองบึ้มบึ้มกล่องนี้ดิ
ซ้ำนี้ละ
น้องยิงดิ ขอบคุณมากนะที่ลื้อฉลากขนาดนี้ลูกธรรมดาก็ไม่ยิงลูกก็ยิงลูกไฟ
ลูกไฟเหรอ มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เฮ้ยหินว่ะ
รวยดิ
หมดแล้วของมาเมียเนี่ย
มันก็หมดเลย
เราตัดแซมไซส์มาทิ้งเนี่ยพี่หมันแซมไซส์มากเลยเนี่ย
เดี๋ยวจัดให้
พูดแบบจังไรอะแซมไซส์บ้ามันอะ เออทำนี่ละ
ไป
โอ
ซ้ำนี้ละพี่ได้บิวยังเนี่ย
้ ได้แล้ว
ตามจริงเรามาตัดแซมไซด์เอาปืนยิงน่าจะประหยัดกว่านะ
พี่เอา
สรุปฉันจะได้ไหมแฟนตัวยงดูทุกวันแฟนตัวยงไม่ได้ เมื่อคืนเราเห็นเพจ Holiday เอ วี stream เมื่อคืนเพจ Holiday เอ วี เขา stream แล้วเขาดังแล้วพี่ ไหนบ้านไหนยิงฮอเมื่อกี้พี่อะไรนะ
แน่นอน เอ็กซ์ ยี่สิบพี่
X ยี่สิบ X ยี่สิบ ไหนวะ X ยี่สิบ อ้าวบ้านเราปะ
เออบ้านเรายิง
อยากโดนกระทืบเลยอีดอกทองเนี่ยฮะ
บ้านเรายิงก็ไม่ถามพี่ดนดิ
ก็พี่ยิง
เออ
โอ้
ไม่ได้เก็บด้วย
เออทิ้งไว้นั่นแหละ
รวยแล้วรวยแล้วยิงทิ้งยิงขว้างเลย
ทิ้งไว้นั่นแหละ
เครียดให้กากกากเบิดเราจังว่าจักให้กะจังบ่ตาย เฮ้ยพี่เอาของไปโฮมนะ เดี๋ยวจะมีสแคปป่ะพี่จะไปเอาโพสไปแลกแลกฮอแล้วก็ไปต่อ เอาแล้วพวกไปต่อ
พี่แม็กมาแล้วก็ชนะง่ายดิพี่เจมส์
เออเนี่ยพี่แม็ก
เห็นปะ
เออ
มาเนี่ย
นี่พี่อะเฮ้ยพวกมันก็หนีหมดแล้ว
พี่อยู่บ้านหรือว่าอยู่ไหนพี่แม็ก
กำลังเดินไป
กำลังเดินไปบ้านไม่พี่อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้พี่อยู่พี่ชีวิตจริงเนี่ยพี่อยู่ไหน
อ๋อ
โอ้
<laughs>
ติดตลก
ที่ทำงานที่ทำงานวันนี้วันหยุด
พี่
พี่พี่โดนถอดอันนี้แล้วเหรอ
พี่ทำงานอยู่ที่ไหนเนี่ย
นครสวรรค์นครสวรรค์
ถอดเจนยัง
ตอนไหน
อ่าตอนแรกพี่อยู่กำแพงเพชรใช่ไหม
ยังยัง
ใช่ใช่
แล้วพี่ก็ไปนครสวรรค์
ใช่
ไปคือไปทำงาน อ่ะ
สุขสบายไหมพี่นครสวรรค์อะ
พี่ พี่ส่งดอกไม้ไม่ใช่เหรออยู่บ้าน
ไม่มาทำงานออฟฟิศแล้ว
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็เปลี่ยนงานบ้างสิ
ชีวิตพี่ หักโหไปเป็นอะไรเป็นอย่างนั้น
ไม่ก็เบื่ออยู่บ้านด้วย
อ๋อ
แล้วที่บ้านก็มีคนทำแล้วไง
ก็เลยแบบอยากออกจากบ้านบ้าง
ใช่
พี่ทำอยู่กันคนเดียวเหรอ หรือว่าแบบมีเพื่อนชวนพี่ชวนนี้ไปเหรอ
อืม ไม่เป็นพี่เป็นรุ่นพี่เฉย รุ่นพี่
พี่แม็กอย่าร้องไห้เลยผมรู้ชีวิตมันเศร้าพี่
ออฟฟิศด้วยนะ
อืมอย่าอย่าเศร้าใจพี่
ไม่อยากจะเล่า
เออชีวิตมันเศร้าอย่าร้องไห้เลย
อย่าอย่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรชีวิตเศรษฐกิจมันก็อย่างนี้แหละพี่
ไม่งานมันสบายเลยมา
เฮ้ยสบายเขาไม่จ้างคนหรอกไปทำเองเลยสบายอะ
นั่นแหละนายก
อืมวันๆก็นั่งอยู่โต๊ะทำงานแค่เนี้ยชิว
เออ เฮ้ย
พี่เชื่อผมดิ
อย่างนั้นพี่อยู่บ้านก็ได้เขาโอนตังค์ให้ใช่ไหมไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าพ่ออยู่กันไปก็ไม่ได้ทำอยู่ดีอ่ะ
เออ
ๆไม่เราก็อยากออกจากบ้านออกจากห้องบ้างไง
อ๋อ
ผมแบบ
เดี๋ยวห้องไม่โทรหาผมอ่ะ
โอ้ยตู้เย็นพังว่ะพี่
เนี่ยผมพาพี่ออกจากแต่ผมพาพี่ไปอีกห้องนึงห้องที่มันดีกว่า
พี่โนมันซ่อมตู้เย็นไงวะ
อ๋อห้องวีเปล่า
โอ้ห้องดีเลยอ่ะ
ห้องวีเลยอย่างเงี้ย
เปิดไฟสีแดงเลย
ใช่
มีเก้าอี้แบบงอๆด้วยพี่เคยเห็นเก้าอี้แบบที่มันงอๆไหมแบบเก้าอี้ทรง slope ไหมฟึบฟึบอ่ะ
ไปบ่อยเนี่ย
อ๋อที่มัน
ที่
เราอะ
ที่มันไอ้นี่ได้ป่ะพี่เจมส์ที่มันแบบ
ที่เขา ที่เขาใช้นั่งอ่ะไม่ค่อยใช้นอนอ่ะ
เหมือนเก้าอี้โยกเยกป่ะ
ไป
เก้าอี้
ที่มันเอา
บ่อยนะเนี่ย
ที่มันเ
ไว้
เราอะ
ที่เอาไว้ริมสระว่ายน้ำป่ะ
ก้าอี้เหมือน เก้าอี้ที่มันเหมือนเหมือน
เอออันนั้นน่ะนะ
ไอ้คิดภาพเก้าอี้ที่มันเป็นเลขแปดตัดครึ่งอ่ะ
อ๋อผมเห็นผมเห็นผมเคยเห็น
อ่าตัดเลขแปดออกครึ่งครึ่งข้างอ่ะแล้วก็ทำเป็นทรงเก้าอี้นั่นแหละเดี๋ยวพี่พาไปนั่งเก้าอี้ทรงงั้น
อ๋อ อ๋อ พี่เคยเห็นเนี่ยตามโรงเรียนมีเพียบเลย
ทำไมล่ะ
เรียนอนุบาลนะที่เขาเด็กๆชอบสไลด์เล่นกัน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปนั่งเก้าอี้ทรงเนี้ยเก้าอี้เก้าอี้คนเทพ
คนละอย่างไปเลยพี่ พี่โน้ตมันอยู่บนบ้านพี่เห็นปะหลังคา
แต่เก้าอี้รุ่นนี้นะไม่ดีหรอกนั่งแล้วเหนื่อยนะ
มันแล้วเนอะ
นั่งแล้วไม่ค่อยได้ได้พักผ่อนเท่าไหร่อะเก้าอี้อะไรออกแบบมาเมื่อยมาก บ้านผมฝนตกสวัสดีครับ พี่เขาอยู่แถวไหนของนครสวรรค์นี่พี่อย่าไปฆ่าเขาเลยพี่แม็กแต่สงสารเขาเถอะพี่
สงสงสารนะพี่ชีวิตเขาก็เศร้าอยู่แล้ว
สงสารเขาเถอะชีวิตพี่เกเด้าแล้วเนี่ย
โอ้โฮ โอ้โฮ
บักแหนมกำลังรับชมนี
ผมอ่ยู่ซอยวัชระครับผม
ของแท้เฮ้ย
พี่
วันนี้ปฏิวัติแก้วใสครับขอบคุณดาวด้วยครับคุณชูพงษ์เที่ยงแท้สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากสำหรับดาวยินดีต้อนรับนะครับ ปิดเกมแล้วคุยกันก่อนใช่จริงปิดวุฒิเป็นอย่างนั้นแล้วพี่
ไม่ไป <laughs> ที่กลับบ้าน
ของเยอะมากของเยอะมาก เหล็กเป็นแสน
โอ้โห อ่ะมีอย่างอื่นไหมที่นอกจากเหล็กอ่ะ
พี่หมาย
แคนไอซี
บ้านเราเหล็กเป็นล้านนะพี่
แคนไอซีมันออนไลน์อยู่ไอ้น้อง
เหล็ก
พี่ดูปื้
บ้านเจมก็แค่ปากซอยมันโหดเกิน
อยากได้ทองวะพี่
Scrap Scrap เท่าไรสี่หมื่น
โอ้ไม่เอาสแคป
เดี๋ยวกลับมาเลย
อ่าแล้วก็เอ๊ย Scrap เป็นแสอ่าห้าหมื่นดินปืนเจ็ดพันเหล็กไฮห้าพัน
โทษทีแบบพี่ผมมันคนรวยไม่ชอบเศษของเหลืออะไรอ่ะ
เอาเอามาแค่ดินปืนเอามาแค่ดินปืน
เฮ้ยมันกดนั่งใน
แล้วก็
outpost ยังไงอ่ะอีกนั่งเป็นปะทำไมมันนั่งริมกำแพง outpost ได้อ่ะทำไงอ่ะ
ไอ้ตรงขอบปะ
เออ
พี่ต้องเดินไปตรงขอบขอบอะมันจะมีแค่กดอยู่ ไม่พี่ก็ถีบไอ้นั่นลงมาแล้วพี่ก็ไปยืนตรงนั้นแล้วพี่ก็กด
เฮ้ย
E อ่ะ
เฮ้ย ได้เสย
วันวันวิบวิบผมกับพี่ต้นก็คือไปนั่งตรงนั้นเลยพี่แล้วก็ไปสุลต่านแจกของ
<laughs> เฮ้ย ได้เฉย
แม่งเอ้ย พี่ต้นกลับบ้านดิ ผม set home ผิดที่ปะ
โอ้โหย สุดจัด
ทำ